จะฝึก ความคล่องตัวแล้วก็ขา สเต็ปขาให้เราเวลาเล่นเวลาเปลี่ยนทิศทางได้เร็วๆเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะดูนะใครไม่ดูถ้าทำผิดวิ่งรอบสนามรอบ
กินผัดไทย 8 รอบเลยครู
เดี๋ยวต้องมีคนทำผิดไปดู
8 รอบเลยครู
ได้ ดูข้างหลังดูขึ้นมาหน้าดิ ดูนะวิ่งไป กระโดดค้างไว้นับในใจ1 2 3ก่อน1 2 3ในใจ
เกมสวิตเกม
1 2 3ในใจ1 2 3ในใจแล้วค่อยข้ามเข้าใจป่ะ ค้างไว้3 วิ นับในใจแล้วค่อยข้ามพอบางนี้เสร็จปุ๊บกระโดดข้ามกลวย ปุ๊บ วิ่ง วนมานี่ วนมานี่ตรงนี้ซอยเท้าตรง
อยู่ข้างในแล้วแหละ
ซอยเท้าตรง แล้วซ้ายมือซอยเท้าด้านข้าง แล้วซอยกลับมา